คือบ่ฮ้องไอ้นำไปอั่นหาหน่อนำเด้
บ่ให้ไป
ฮะ
บ่ให้ไป
จะบ่ให้ไปเป็นหยังบ่ให้ไป
อืม ผู้หญิงไปได้
เออเนาะ
อืมผู้หญิงนี่ยันผู้หญิงไปได้
ผู้ชายกับผู้หญิงไปนำกันบ่ได้
ผู้ชายกับผู้หญิงไปนำกันบ่ได้
เป็นหยัง
ไปจิยันผู้ชาย
ฮะ
ผู้หญิงหักไปจิยันผู้หญิง
เออ เวลาไปหากินนี่ผู้หญิงไปเพราะผู้หญิง
อืม
ผู้ชายไปเพราะผู้ชาย อืม
ไปบ่แม่นผัวเมียก็ไปนำกัน
โอ้คันแม่นผัวเมียยังไปนำกันได้
อืม
บ่แม่นผัวเมียไปนำกันบ่ได้
บ่แม่นผัวนำกันนั่นไป นำกันบ่ได้
เอ อบ่แม่นผัวเมียไปหาหน่อนำกันบ่ได้เนาะ
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
พอดีบังเอิญพี่น้อง มาเจอน้องน้องติ๊ก ติ๊กเฮ็ดหยังบ่รู้ โอ้น้องติ๊กล้างถ้วย จะสิแกงหน่อบ่ บุญรอดบ่ซ้อติ กลางคืนบ่ให้ติบุญรอดนะ
เมื่อคืนนี่ก็ให้
ให้แม่นบ่
ให้ของหาพอ
คิดฮอดหาพ่อ
อืม
เออ สติ๊กคือบ่ไปอยู่นำบ่นูน หึ
บ่ร้อนขึ้นผู้เมื่อย
บ่ร้อนขึ้นภู
อืม
ไปอยู่นำบ่นูนนี่ก็บ่ได้ ยาก บ่ได้ลำบาก ไปอยู่พุ่นเลยบ่ได้
แม่น้ำน้อย
เออพี่น้องยุงกัดเราเด้อ อันนี้ยุงกัดแม่นบ่
อืมมียุงกัดบ่ไล่ของ
ว้าพี่น้องยุงกัดเรานี่ กัดแข้งกัดนี่อันมือกัด กัดขาเราหมดเลย อยู่นำบ่นูนนั่นยุงบ่กัดก่อ
อยู่หันก็มียุงกัด
จะสิแกงนอ
อืม
เจ้าได้นอซะบ่ อ้ายสิแกงปลาให้กินเด้อมื้อแลง กินบ่แกงปลา
ป้ากิน
กินแม่นบ่ เจ้าแกงหน่อให้อ้ายกินอ้ายแกงปลาให้น้องกินเด้อ สัญชาตญาณพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าใหญ่กับอยู่ป่าเนาะ เกิดอยู่ป่า ใหญ่อยู่ป่า ใช้ชีวิตอยู่ป่าตั้งแต่มื้อสุดท้าย เอ้ยตั้งแต่มื้อทำอิฐจนฮอดวาระสุดท้าย เด้เจ้าก็ได้น้อเนาะ แม่นบ่
อืม
เออพี่น้องข้อยว่าเราบ่ได้เราก็ได้น้อนะ เออเนาะ เด้ได้หลายอยู่เด้ หน่อนี่แซ่บแม่นบ่
เชฟ
หน่อแบบหมกเด้บ่แซ่บบ่
นอมัดมุกหัวแทบ
น่ะ
จับนัก
เออ เราก็ได้พี่น้องเออบ่ได้แค่อันนั้นเราก็ปอกถิ้ม บ่คิดฮอดโนนบ่ บัดมื้ออื่นเมือนำกันเนาะ มื้อหาโนนนำกันเนาะ
มื้ออื่นถ้าแม่ให้ไปก็ไปถ้าแม่บ่ให้ไปก็บ่ไป
มื้ออื่นถามแม่ก่อนแม่นบ่ เออ สติ๊กนี่ไปผู้เดียวได้หน่อมาเนาะ เก่งหลายเก่งหลาย เราก็จะปอกถิ้มบ่อนที่ มันแข็งเนาะ บ่อนที่มันแก่ คือบ่ฮ้องอ้ายนำไปอั่นหาหน่อนำแด่
บ่ให้ไป
ฮะ
บ่ให้ไป
เจ้าบ่ให้ไปเป็นหยังบ่ให้ไป
อืม ผู้หญิงไปได้
เออ ผู้หญิงกับผู้ชายไปนำกันบ่ได้
อืม
ไปแล้วเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เออพี่น้อง คันแม่นผู้หญิงน่ะไปได้เนาะ
อืมผู้หญิงที่ยันผู้หญิงไปได้
ผู้ชายกับผู้หญิงไปนำกันบ่ได้
ผู้ชายกับผู้หญิงไปไปนำกันบ่ได้
เป็นหยัง
ไปจียันผู้ชาย
ฮะ
ผู้หญิงหักไปจียันผู้หญิง
เออเวลาไปหากินนี่ผู้หญิงไปเพราะผู้หญิง
อืม
ผู้ชายไปเพราะผู้ชาย อืม
ไปบ่แม่นผัวเมียก็ไปนำกัน
โอ้คันแม่นผัวเมียยังไปนำกันได้
อืม
บ่แม่นผัวเมียไปนำกันบ่ได้
บ่แม่นผัวนำกันนั่นไป นำกันบ่ได้
เอ อบ่แม่นผัวเมียไปหาหน่อนำกันบ่ได้เนาะ เขาเว้าให้แม่นบ่ ซอย
ไอ้กำลังคายไปสิเด
หึ บุญนำนอน
แม่แม่มันเนี่ยแม่ยา
แม่ย่าเขาบ่เห็นเราบ่ทันมาเถอะ
ท่านมา
เออเจ้าห้องแม่ย่าบ่
อืม
เอ้ห้องแม่ย่าเนาะกับแม่ย่าเถอะเนาะ
แม่ยา
เจ้าว่าคือเว้าลาวนำกันบ่ได้เว้าภาษามาลาบีบ่
ก็หักว่าคนเก่ง
บางที่ก็เว้าบ่ เดี๋ยวนี้เว้าภาษาลาวหมดแม่นบ่
ก่อนก็ยังน้อยก็ฮู้
เออ เจ้าก็หาปลาเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็น เป็นแต่หาหนอ
เป็นแต่หานอ
เก็บเก็บมะขอเป็นบ่
บ่เป็น
เก็บมะขอก็บ่เป็น
เก็บมาข้อก็บ่เป็นตัดเต้าก็บ่เป็น ผู้ชายตัด
โอ้ตัดตาวเก็บมะขอแม่นเวียกผู้ชายเนาะ
อืม
เวียกผู้หญิงนี่ขุดมันเป็นบ่
บ่เป็น
ขุดมันก็บ่เป็น
คนมันก็บ่เป็น
กนมันก็บ่เป็น
แม่นี่เป็น
เป็น กนมันกับหาหนอ
คือหานอ ต้มข้าวเท่านั้น
ต้มข้าวโอ้
แม่นี่เป็น แม่เฮานี่เป็นหมด
โอ้แม่น่ะเป็นหมดเนาะ เราบ่ให้ไปนำเด้อพี่น้อง บ่แม่นผัวบ่แม่นเมียกันไปนำกันบ่ได้ นะติ๊กเนาะ
อืม
เขาก็รู้คือกันเด้พี่น้อง
นี่นี่ไปนำกันก็ได้
คันผู้หญิงไปนำกันก็ได้เนาะ
อืม
คันผัวเมียไปนำกันก็ได้เนาะ
เออมียุงกัด
ยุงหลายเนาะ จังซี่แหละพี่น้องเนาะ ถึงว่าเขาสิอยู่ป่าอยู่ดงแต่ว่าเขาก็มี มีศีลธรรมเนาะ มีศีลมีธรรมเนาะ อ่าบ่แม่นผัวเมียกันก็บ่ไปนำกันไดเนาะ เขาก็มีศีลมีธรรม ตอนบ่นูนแต่งเจ้าน่ะเขาดองเท่าใด บ่นู่นว่าเอาให้เท่าใดก็บ่พอแม่นบ่
อืม อยู่นี่พอแล้ว
เดี๋ยวนี้พอแล้วเออ สิบสองล้านแม่นบ่ ค่าดองซาลี่สิบสองล้าน บ่นู่นไปรับจ้างก้นมันมาให้แม่นบ่ อ๋อแต่กี้แม่นบ่พอเนาะเดี๋ยวนี้พอแล้วเนาะ
อืมกี้ก็บ่พออันนี้พอแล้ว
นี่แต่กี้บ่พอเดี๋ยวนี้พอแล้วเนาะ อันน้องเอา บุญรอดไปอยู่นำบ่นู่นเด้อ คันไปมื้ออื่นนี่เจ้าอ้ายสิเจียซอย ไปบ่
มื้ออื่นก็ไป
เนาะ อ้ายสิเจียซอย บ่นู่นคิดฮอดเจ้าเด้
แม่เฮาก็ไป
แม่ก็ไปเนาะ
แม่ไปเอาทาลีเขา
เออไปเอาสาลี่แน่
อืม
เออ แม่สิไปเอาสาลี่เอามักแตงแน่
มักแตงบ่อยาก
บ่อยาก
อืมอยากกินหมักหมู
อยากกินหมกโม่
อืม
เออ มื้ออื่นเราไปนำกันเนาะไปแต่เช้าเนาะ
เอออืม
<laughs> เจ้ากับลี่บ่แม่นพี่น้องกันบ่
ฮะ
บ่แม่นเหรอแต่ใหญ่นำกันแม่นบ่
แม่
ลิ้นนำกันบ่ตะกี้
กี้กับลิ้นลิ้นนะคะ
เราว่าสิแกงหน่อเราก็แกงหน่อซะเนาะ แกงหน่อเจ้าใส่หยังแด่
บ่มีหยัง
ใส่เกลือ
เกลือกับผักเผ็ดเป็นนัว
มักเผ็ดแป้งนัว
นั้น
โอ้เจ้ากินแป้งนัวเลยดินี่
อืม
เออ ปลาแดกกินบ่
ปลาแดกก็บ่มี
กินบ่คักนี้ บ่นู่นเอาปลาแดกเหม็นมาดิ
ปลาแดกบ่เหม็นหอม
เออสติ๊กว่าปลาแดกหอมแซ่บ
แซ่บ กะปิบ่แซ่บ
กะปิบ่แซ่บเออ <laughs> เจ้าเคยกินเฟอบ่
บ่
คนป่าก็กินม้าบ่
ตักหักตักเนื้อก็กินมา
บ่กินแม่นบ่
กิน
สำนีอี้มีตี้จักคนนี่ พอจะสิมาจักโมงมื้อแลงนี่
บ่บ่มา
บ่มา
อืมไปมาพูดพูนไปไกล
เออ
ไปอีวัด คำน้อย คอยทิ้ง ไปพุ่น
เขาไปเฮ็ดหยังเกาะ
จักบ่ฮู้
มาอ้ายถือซอย อ้ายถือให้ เอาอันยาล้างถ้วยเด้
เบิดน่ะ
เจ้าคือบ่ใส่น้ำ
โอ้ย แม่น
เดี๋ยวเราสิจูดยาจูดยุงเนาะ จูดยา ไล่ยุงก่อน เดี๋ยวไอ้จูดนี่บ่มียุง ยุงไปหมดแล้ว เชื่อบ่ เดี๋ยวพี่น้องเราสิจูด เราสิเฮ็ดสอง
ตึมกึตีอีวานมึกสารนึร
เราสิไว้แจเนาะ จูดแล้วสิไปไว้แจสองแจ
เป็นคือบอกเริ่มมันน่ะ
มีแนวตอดอ้ายอยู่ในแข้งนี่ ไข้เจ็บ น้องว่าแม่นหยังตอด คือใบไม้เนี่ย สิจูดยุงอ้อมๆเถียงเขาเนาะ
ว่ามันอาจจะ
เดี๋ยวสิดังไฟอยู่นี่อีกเนาะ เดี๋ยวสิดังไฟเติม เพราะว่านางติ๊กนี่มีลูกน้อยเนาะ น้องมุกไปใส่ ตอนนี้สาวลี่กำลังแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าแกงหน่อไม้สาวลี่จะแซ่บหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะแม่เนาะ ลืมติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจที่ท่านรับชม